กลางดึกวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2566 พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เปิดปฏิบัติการมาเก๊า 888 Ep.2 บุกตรวจค้นร้านดังภายใน RCA พบเปิดเป็นสถานบริการให้กับนักเที่ยวกลางคืน พบนักเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติจำนวนมาก กำลังดื่มกินอย่างสนุกสนาน ก่อนตำรวจขอตรวจบัตรประชาชนและหนังสือเดินทางพร้อมทั้งตรวจปัสสาวะนักเที่ยว
ประชาชนนะครับแล้วก็กระเป๋า ที่ขอตรวจสอบบัตรประชาชนพาสปอร์ตนะครับแล้วก็มีอาวุธมียาเสพติดขอตรวจกระเป๋านะครับผู้หญิงเขาต้องผู้หญิงจะมีผู้หญิงคนตรวจนะครับผู้ชายก็
เปิดไฟถึงกับอึ้งพบยาเสพติดเคตามีนตกอยู่ที่พื้นตำรวจได้ตรวจยึดไว้เพื่อสืบสวนหาตัวผู้กระทำผิด พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรับผิดชอบงานป้องกันปราบปรามบอกว่าปฏิบัติการครั้งนี้เกิดจากบุกตรวจค้นบ้านเครือข่ายพร้อมจับกลุ่มผู้เกี่ยวข้องยึดทรัพย์สินหลายรายการ คาดผับดังร้านนี้อาจเชื่อมโยงเครือข่ายมาเก๊า 888 ที่ได้ออกหมายจับผู้ต้องหาก่อนหน้านี้ เหตุตรวจพบเป็นหุ้นส่วนหลักจึงสนธิกำลังเข้าตรวจค้นเกรงจะเป็นการฟอกเงินหากพบว่าเกี่ยวพันกับผู้ใดจะดำเนินคดีทั้งหมด